สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาอ่องนาเมืองนะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 วันนี้จะมาสอนคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการบวกทศนิยมค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ การบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มบวก บวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มบวก ให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกัน และตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ 10.9 บวกด้วย 21.05 เท่ากับ 10.90 บวกด้วย 21.05 ค่ะ เรามาตั้งการบวกกันเลยนะคะ 10.90 บวกด้วย 21.05 0 บวก 5 ได้ 5 นะคะ 9 บวก 0 ได้ 9 จุดทศนิยมก็เราก็จุดไว้นะคะ 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ค่ะ ดังนั้น 10.9 บวกด้วย 21.05 เท่ากับ 31.95 ค่ะ ตอบ 31.95 ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยนะคะ จะเป็นการบวกทศนิยมที่เป็นลบด้วยทศนิยมที่เป็นลบนะคะ แล้วคำตอบที่ได้จะเป็นลบค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ลบ 0.37 บวกด้วยลบ 1.4 เท่ากับ ลบ 0.37 บวกด้วยลบ 1.40 ค่ะ เรามาตั้งการบวกกันเลยนะคะ ลบ 0.37 บวกด้วยลบ 1.40 7 บวก 0 ได้ 7 ค่ะ 3 บวก 4 ได้ 7 นะคะ 0 บวก 1 ได้ 1 ค่ะ ติดลบนะคะ ค่าที่ได้ติดลบค่ะ ดังนั้น ลบ 0.37 บวกด้วยลบ 1.4 เท่ากับลบ 1.77 ค่ะ ตอบ ลบ 1.77 ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันนะคะ จะเป็นการบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มบวก บวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ 2.5 บวกด้วยลบ 1.5 เท่ากับ 2.5 บวกด้วยลบ 1.5 ค่ะ แล้วเราก็มานำมาตั้งบวกนะคะ 2.5 บวกด้วยลบ 1.5 5 ลบ 5 เหลือ 0 นะคะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ค่ะ ดังนั้น 2.5 บวกด้วยลบ 1.5 เท่ากับ 1 ค่ะ ตอบ 1 ค่ะ ค่ะ นอกจากการบวกทศนิยมข้างต้นนี้แล้ว ก็ยังมีการบวกทศนิยมด้วย0และการบวก0ด้วยทศนิยมนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ ก็คือการบวกทศนิยมด้วย0ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ 6.07 บวก 0 ค่ะ เรามาตั้งวิธีทำกันนะคะ ก็จะได้เป็น 6.07 บวก 0.00 ก็จะได้ 7 บวก 0 ได้ 7 นะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 และ 6 บวก 0 ก็ได้ 6 ค่ะ ดังนั้น 6.07 บวก 0 เท่ากับ 6.07 ค่ะ ตอบ 6.07 ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 5 นะคะ จะเป็นการบวก 0 ด้วยทศนิยมค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ 0 บวกด้วย 1.25 0.00 บวกด้วย 1.25 0 บวก 5 ได้ 5 ค่ะ 0 บวก 2 ได้ 2 0 บวก 1 ได้ 1 ดังนั้น 0 บวก 1.25 เท่ากับ 1.25 ตอบ 1.25 ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการบวกทศนิยมกันไปนะคะ ให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดและหาความรู้เพิ่มเติม แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการบวกทศนิยมกันไปนะคะ